สวัสดีครับ ลุงใหญ่ทักทายพี่น้องตอนเที่ยงเนาะครับเนาะ มื้อนี้ลุงใหญ่ได้พามาเบิ่งนี่ครับ เลี้ยงงัวหน้าแล้งบ่จ่อยครับ เนี่ย ขนาดเลี้ยงลูกได้ครับ เนี่ย ลูกน้อยนะครับเนาะ เนี่ย เลี้ยงงัวหน้าแล้งบ่จ่อยครับ เนี่ย มันจั่งใดลุงใหญ่พาเบิ่งนะครับ เนี่ย เลี้ยงงัวหน้าแล้งบ่จ่อยเนี่ย คือว่าเพิ่นปลูกหญ้านำครับ เนี่ย เพิ่นปลูกหญ้านำเนาะครับเนาะ แดดฮ้อนๆ เพิ่นเอาเข้าฮ่มครับ เข้าฮ่มเพิ่นก็มีหญ้าให้กิน มีเฟืองให้กินอยู่ในคอกเนาะครับเนาะ เนี่ย ทุ่งนาเพิ่นครับ เพิ่นล้อมไว้เลี้ยงงัว เนี่ย ลุงใหญ่พาเบิ่งแปลงหญ้าเนาะครับเนาะ แปลงหญ้าเพิ่นสิว่าเป็นจั่งใดเลี้ยงงัวหน้าแล้งคือบ่จ่อย ลุงใหญ่พาเบิ่ง เนี่ย ข้างคอกงัวมันเป็นหญ้าครับ เป็นหญ้ากินนี่สีม่วงเนาะครับเนาะ เนี่ย เพิ่นใส่สปริงเกอร์หดนะครับเนี่ย เดี๋ยวลุงใหญ่พาไปเบิ่งคักๆ เนี่ยครับ เพิ่นใส่สปริงเกอร์หดน้ำครับ เนี่ย เขียวตลอดปีเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย แล้วมีงัวอยู่สี่ตัวครับ มันสิจ่อยได้จั่งใดพี่น้อง เนี่ย หญ้าเขียวงามขนาดนี้นะครับเนาะ ขนาดหญ้าแล้งนะเนี่ยก็ยังงามอยู่หญ้านี่ครับ เนี่ย แดดฮ้อนๆ แล้วเอางัวลาวเข้าฮ่มครับ เนี่ย แล้วก็สิเอางัวลาวมาเข้าฮ่ม เข้าฮ่มนะครับเนาะ เอามาเข้าฮ่มกินเฟืองแหน่ กินหญ้าแหน่ แดดอ่อนแล้วก็ออกไปอีกครับ ออกไปล่ามนะ มันอยู่ทุ่งนาอยู่ติดกับคอกนะครับเนาะ นี่หญ้าลาวเกี่ยวมาให้ครับ เกี่ยวมาให้ เตรียมให้ ตอนเที่ยงแหน่ ตอนแลงนำนะครับเนาะ เนี่ย สุดยอดว่ะพี่น้อง เนี่ย ลาวตัดมาไว้ให้นะ เตรียมไว้ให้นะครับ แล้วให้บ่หลายครับ ให้บ่หลาย ช่วงเช้านี่มันบ่ทัน อากาศบ่ทันร้อนเนาะครับเนาะ ลาวก็สิปล่อยลงทุ่งครับนะ ทุ่งตัวนั้นเนาะครับเนาะ ทุ่งตัวนั้น แล้วก็สิปล่อยลงทุ่งให้แคะเล็มตามประสาเพิ่นอยากเล็มเข้ม เล็มหม่องใดก็เล็มไปนะครับเนาะ แดดร้อนๆ ลาวก็เข้าฮ่มไว้ แล้วก็มาตัดหญ้าหมู่นี้ให้กินคือว่านั่นแหละ บัดนี้งัวลาวบ่ได้จ่อยนะครับ แบบว่าคันเฮาไปปล่อยเพิ่นผูกเพิ่นตากแดดอยู่เบิดมื้อเนี่ยครับเนาะ ไขมันเพิ่นลดครับ เป็นหยังงัวจั่งจ่อย ย้อนว่าไขมันลดเนาะครับเนาะ นี่ ไขมันบ่ค่อยมี บัดนี้คันเฮาเอาเข้าฮ่มไว้จั่งซี้ ไขมันเพิ่นสิบ่ค่อยลด งัวก็บ่ค่อยเมื่อย งัวก็สมบูรณ์อ้วนดีนะครับเนาะ เนี่ย ที่ลุงใหญ่พาเบิ่งนั่น พี่น้องคนใดมีพื้นที่เหมาะๆก็ลองเฮ็ดคือเพิ่นเบิ่งเด้อครับเด้อ เนี่ย ปลูกหญ้าอยู่ข้างคอกเลยครับ บ่ต้องปลูกหลาย ไร่สองไร่ก็ได้ครับเนี่ย เนี่ย เฮาหดน้ำไว้นะครับ ได้กินหญ้าเขียวตลอดปีครับเนี่ย คันมีพื้นที่เหมาะๆนะครับเนาะ งัวเฮาก็สมบูรณ์ บ่จ่อยบ่ผอมจนเกินไปเนาะครับเนาะ ลุงใหญ่ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ แค่นี้ล่ะ สั้นดอกหว่า